หยุด หยุด หยุด
ไป
อย่างนี้ อย่างนี้ครับ
ปืนไม่อยู่ไหน
ปืนไหน ตอนก่อนท่าน ลุงเปิ้ลแมน
ไม่งั้น มึงกินมึงเสพยาป่ะ
ไม่เสพครับพี่ ไม่เสพครับ
โอ้ยเสพกัญชา
ครับผมรู้ครับ
อยู่เฉยอยู่อยู่อยู่นี่
เพราะเมื่อกี้ผมทำอะไรขอโทษครับ
เออตำรวจชื่อหยังชื่อหยัง
ชื่อแม่ครับ
ชื่อแต่ชื่อหยัง
ไม่ทำงานไหน
สักกลินครับ
โนใช่ไหม
ครับ
นี่กล้องปืน กล้องปืน
คนเชียงดาวครับ
แก๊ป
อืม
อ่านี่ลำกล้องปืนแก๊ป
น้องเอาปืนบอกไหนไป ถูกกันเลยครับ
ต้องต้องชี้ชี้
อ๋อ
ชี้ชี้ไปได้
ครับขอโทษนะครับ
ชี้เฉยชี้เฉย
ผมมาค้าคืนเลยครับ
เออชี้เฉยอ่ะเดี๋ยว
ครับผมมาค้าคืนเลยนะครับพี่
ลุกลุก
เออพี่ลองย้อนไปที่ที่ขวางสิงห์ครับพี่ตอนนั้นผมมีคนแก่ตามมาครับพี่ มีคนแก่ตามมามึงอยากตายหรอครับพี่ ย้อนไปดูที่หน้าขวางสิงห์ได้เลยครับ
มันใจเราที่เราปืนไปตีไปหรอ
เอออันผมผมมีเรื่องก่อนหน้าครับเปิด
มันใจเรื่องมาเนี่ยแล้วยิงทำที่ยิงทำถูกกันเลยเนี่ย
ผมครับอันนี้ผมเข้าใจครับพี่
ยิงยากกับไฟก็ด่าไปยิงมาโต๊ะหรืออั้น
ชุดที่
ชาวบ้านหัวหมดอ่ะ
ชุดที่ยิงใส่แมลงอยู่ไหนเสื้อขาว
ที่อยู่ที่ตังไม้นี่ครับ
ช่วยไปด้วยเนี่ยเสื้อตัวนี้
นี่เราก็เตียววันนี้ครับ อยู่ในตะกร้านี่ครับ
รองเท้าคู่ไหนน้อง
รองเท้าอยู่ข้างนอกครับ
น้องมาต้องน้องมาต้องลุก
ครับพี่
นั่งเฉย
ตอนผมผมผมลุกจากดาวมานะครับ แล้วทีนี้ผมจอดที่หน้าคลองสิงห์มีรถตัวแม้หนึ่งคันให้พี่ย้อนกล้องมานะครับ มีรถเครื่องตัวแม้หนึ่งคันคนเท่าครับยามาตัวตัวตัวแม้หนึ่งคันบอกเลยกินแค่อยากกินกินฟังไปแต่แกแล้วแล้วผมก็บอกว่า
ก็พูดก็
ฟังไปแต่ไงครับฟังไปแต่ไงครับ ผมมาโหเรื่องอย่างเลยครับพี่ครับ
อะไรก็พูดตามนั้นแหละ
ครับสักคำผมก็เลย จอดจอดรถทันแล้วแกก็เลยว่าคิดฟังไปแต่ไหนผมก็เลยอย่างแกอย่างนี้ครับผมไม่ได้ครับผมไม่ได้ผมไม่ได้อย่างสักอย่างไม่ครับ
จำทะเบียนรถได้หรอ
มาได้ครับแต่มีเป็นคนแก่สองคนครับ
อ๋อ
เป็นคนแก่สองคนครับแม่นครับ แล้วเปิดก็ด่าผมด่าผมไม่เลยทีนี้ผมก็ ยกมีดที่สารถขึ้นมาครับ ไอ้อย่างนี้ลุงผมไม่ได้อย่างสักอย่างนึงแล้วลุงว่ามุจ้าก็ให้เป็นใครให้เป็นใคร แล้วลุงบอกว่าให้ไปตำรวจแล้วผมว่าโอ้ผมไม่ได้อย่างให้ลุงสักอย่างเลยเหรอครับแล้วลุงก็ว่าผมจะขับรถจนแกครับสักกรรมแกก็เลยโทรหาตำรวจแล้วแกว่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนสักกรรมผมว่าผมไม่ได้อย่างผิดผมมารอแล้วผมอยากไปแล้วสักกรรมว่าคิมานี่คิมานี่ครับ
ได้คุยจอดคุยกันไหม
จอดคุยครับแล้วรถข้างหลังก็ตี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 ลุงก็บอกคิมานี่คิมานี่ครับ
ไม่เป็นไรมีกล้องวงจรปิด
ใช่ครับใช่ครับมีกล้องวงจรครับแล้วก็ผมก็ขับรถขับรถตรงไปรถข้างหลังติ๊ดติ๊ดติ๊ดขับรถตรงไปแล้วรถอีกทางมาทางอะไรนะคำเที่ยงครับแล้วก็ถ่ายรูป
เออ ไป ใส่ชุดนี้ใส่ชุดเดิม
ถ่ายรูปเห็นครับ
ไปโรงพัก
ครับพี่
ไปไปออก
มา สวัสดีครับ
ครับ
เชิญครับถ่ายรูปครับ
ให้ไปเยอะนะเอาวะเอ็มนี่ ตื่น
ครับผม